กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ กราบสบายดีบ่าวแอลกอยสุผู้สุคน FC อาเต้แม่ใหญ่เขียว ตอนนี้ก็อยู่หน้าฮ้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง ก็สิมาหาถ่ายลูกๆหลานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตาม FC เพิ่นขอมา คิดฮอดน้องอาเต้และน้องแว็กนะพี่น้อง บ่าวเบนก็ได้ลงมาฮอดมาถึงก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เหนืออยู่ใต้ บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ โดย สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
อาเต้เด้ซะลูก อยู่ไสอาเต้
อยู่เทิง
อ๋อ ไปเล่นนำอาเต้ลูกปะ พาอาเต้ปะ ไผกินหอยอ่ะ
นี่แหละ
สบายดีป้าลุง
เอ้า เพิ่นทำสบายดีเลยลูก โอ้ แม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
ครับ สบายดีพี่น้อง กับ FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส่งช่องหลานชายเนาะ บ่าวเบนเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ใหญ่เขียวอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่งตื่นบ่ได้หลานชายบ่ได้มา เอาข่าว เอาข่าว
กะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยพี่น้อง เปลี่ยน เพราะว่าช่องชื่อเก่ามันแบบว่า FC ใหม่เพิ่นเว้าใน YouTube บ่เห็นช่องพี่น้อง ก็เลยมาเปลี่ยนบ่าวเบน สปป ลาว พี่น้อง แต่ก่อนนี้เบนพี่น้อง ตอนนี้เป็นเบนแล้ว ก็เลยว่า
เป็น สปป ลาว บ่ แม่น บัดนี้นะ
อันน้องเด้ น้องสารา ทางสารคามมันบอกว่า เอ้า มันยาวโพดอ้าย เอาตัวแชนแนลออกเลย เอาใส่ สปป ลาว เอา โดย
โดย เป็น สปป ลาวเนาะ
โดย
ดีแล้วได้ชื่อใหม่เนาะ
สบายดีป้าลุง
โดย ไปหาน้องบัดนี้ปะ หาน้อง ไปย่างแล้วไหมน้อง ย่างไปหาน้อง เกิบก็บ่ใส่ บ่เจ็บ บ่เจ็บตีนบ่เลยลูก ไปย่างลูกย่าง สบายดีป้าลุงงามๆเลยลูก
สบายดีป้าลุง
โดย ไปย่างลูกย่าง เก่งอีหลี เพิ่นเก่ง
ครับ ไปดินน้องเต้
โดย เพิ่นเต้
บ่เป็นเจ้าบ่าวพี่น้องแหละ
โดย พี่น้องเอ้ย สวนแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง กะไปจากบ้านไปเพิ่นก็หลายมื้อเติบพี่น้อง กลับมาตั้งพี่ก็สวยสดงดงามพี่น้อง เพิ่นปลูกดอกไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเฮือนของอาพี่น้อง อาของบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย เฮือนของแม่ใหญ่เขียว FC ใหม่เพิ่นสิบ่ทันฮู้นะพี่น้องเนาะ ก็แนะนำให้ฮู้พี่น้องเอ้ย จี่หนังหอมกุ้มๆอยู่พี่น้อง ขึ้นไปหาน้องไว้ โต อาเต้กำลังนั่งกินข้าวพอดี
มากินข้าว สบายดีพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย กินข้าวหยังนี่เนาะนะ บ่อยากฮู้กินข้าวหยัง
กินหลายอย่าง มีจุด
แมงแคงน้อย
อาหารบ้านเฮา มีแมงแคง มีจุดจี่ แกงลูกฮวก
จุดจี่
อาหารบ้านเฮา
บักหำกินหยังซะนั่นน่ะ บักหำ ป๊าด ฮะ สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
แบ็คกินได้ไหม
ไผสิเก่ง ไผสิเก่ง อ้ายแบ็คนะ ไผสิสบายดีป้าลุงงามไหมลูกเอ้ย
สบายดีป้าลุง
นั่น อ้ายแบ็คเห็นเลย อาเต้บัดนี้
ไอ้กูเฒ่าเล่ากัน
ฮะ บักหำกินหยังนะ บอกลุงหน่อยฮะ บักหำกินหยังนั่นน่ะ โอ้
บอกบ่ได้เด้ ขี้คุยเลย
ขี้คุยเลยพี่น้องเอ้ย คันบ่มีแนวให้คือว่าแล้วเรื่องเลยพี่น้อง ต้องมีแนวจ้างให้สบายดีป้าลุงก่อน
จ้างแล้วกินเลย
กินเลย อ่ะ ไปเล่น ไปเล่นลุงเบิ่งลูกไป ไป
เอ้ย แบ็ค กูเอาของ
ใส่
ของไหน
ไอ้แบ็คเล่นซื่อๆ ปาโต บักหำเล่นหยังอันนี้นะ
ไอ้แบ็คกินอีนางบ่
ฮะ
ไอ้แบ็คกิน
เออ โต พี่น้องเพิ่นสะ บักหำสะบ่นี่นะ
กระโดด
เอามาพี้ลูก พี้ เอามาพี้ มันจังแจ้งไว้ มันมืดนะไว้ เออ
เอาตั้งโต๊ะขายเครื่อง ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะขายเครื่อง
นั่งโต๊ะขายเครื่องบัดนี้ เออ บักหำสิขายหยัง ไผสิขายหยัง ขายรถบ่ ฮะ บักหำสิขายหยัง บักหำน่ะ อาเต้สิขายหยังนี่ เอารถมาดู ลุงสิซื้อนำไป
ไอ้แบ็คแกะให้ไอ้แบ็คแน่
โอ้ แกะให้แบ็ค
ขายลูกชิ้น ขายก๋วยเตี๋ยว มันไม่รู้ว่า
นั่น ฮะ โอ้ บ่ไอก็เฮ็ดไอพี่น้องเอ้ย
เต้ไอคือกัน
เออ เต้ก็ไอคือกัน
ไอโควิด ป้องกันโควิด ขายผ้าป้องกันโควิดเด้อ
หาไปนั่ง ไปนั่งเล่นนำน้องบ่
เฮ็ดโดกะ
เออ มาครับสินั่งขายเตี๋ยวบ่นั่นน่ะ
เออ กะโควิด
เออ เฮ็ดโตนั่งกินก๋วยเตี๋ยว มาใส่ลูก
หมูกินก๋วยเตี๋ยวได้บ่
ฮะ
เอาไปนั่งคนละแจแว็ก
เออ นั่งคนแจ นั่งคนแจ นั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดตั่งนั่งอยู่ในโต๊ะหั่น เออ ไปขายยาเด้
นั่ง นั่งบัดนี้
ไอ้แว็กนั่งตั้ง
ลงหำ
กินน้ำแดง
กินน้ำแดง
ขายยา
กินน้ำบักแตง
โอ้ ให้ลุงกินนำหน่อยกว่า
ขายยา
เอ้ย เคยกินแล้ว
โอ้ บ่ให้กินแล้วว่าซั่น ขี้ถี่ลุงบ่
แกะให้หมู่
ขายยาป้องกันโควิดเด้อ
ซีม ซีมมันเฮ็ดหยัง
โอ้ย ให้ลุงซีมเบิ่งแหน่กว่า
เออ ซีมโลด
เออ ซีมโลด ขอบใจเด้
อ ของไผสิแซ่บ
ของไผสิแซ่บ
จะจูบตัวเองดิ
เปื้อนบ่ล่ะลุง ไผสิกินเบิด ไผสิกินเบิดก่อนกัน ไผสิกินไว แข่งกัน แข่งกัน โอ้ ไผสิได้ที่ 1 เอ้า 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 เอ้า
พาพ่อเด้อ พาพ่อเด้
อ เอ้ย มันเป็นน้ำ <laughs> นั่น ตกแล้ว
เขาก็ได้ เขากินธรรมชาติ
ลง นั่งลง เออ ค่อยๆ กิน ค่อยๆ ย่ำก็ได้
เออ นั่งแต่โต๊ะกินกับ
เออ นั่ง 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 นั่งโต๊ะกินดีๆ นั่งโต๊ะกินงามๆ เออ แซ่บบ่ น้องหำ แซ่บบ่
ขี่รถบึ้นๆ บ่
เออ บึ้นๆ แหละ โยมคำ
บึ้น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 บ่
บ่ ไปแล้วจั่งไปเบิ่งลิงน่ะ มื้ออื่นซะก่อนเนาะ มื้ออื่นจะไปเบิ่งลิงเนาะ นั่งลงลูก นั่งลง นั่ง นั่ง
น้ำเย็นๆ
เมื่อยลงไปฮ้านพี่น้องเอ้ย ลงไปแล้วกินแต่เย็นๆ พุ่นว่ะ โอ้ ลงไปหม่องใดก็มันซอยจักเท่าใดห่อเท่าใดนี่เนาะ หลายห่อเติบพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงไปก็ได้
ไปถูกอีกใหม่ดิกว่า
พู้นไปเลย จะไปโอนให้พ่อใหญ่กินข้าวหน่อยไว้ลูก มานั่งพี้ไว้
ตอนแรกนะ โอ้
พี่น้องเอ้ย
ไปแดกเหม็นๆ ในมือน่ะ
เออ ขี้คอพ่อใหญ่เลยพี่น้อง ผู้เฮ็ดปาดคอพ่อใหญ่พี่น้อง
ตายแม่
เออ
ยัง
โตเฮ็ดปาดคอพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย พู้น
ยัง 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 ยัง
โตมาพี้ มาพี้ บัดนี้ให้พ่อใหญ่กินข้าวไวๆ
พอ พอ ไปลูก
บ่กิน บักหำบ่กิน
หมูหิว
โอ้ย หิวปานหยังอีก บักหำเบิ่ง
เป็นหยังลูก
เออ
หิวกะบ่
บักหำหิวหยัง
กินข้าวลูกปลานี่
บักหำหิวอีสาง ทางลุงสิถามบักหำหิวหยัง คือว่ากินอยู่ หัวท้องบักใหญ่ยังสิหิวอยู่ว่าซั่นบักหำ
หน่อยแล้วไปกินน้ำกับข้าว
แม่หมู
เฮ็ดเฮือนบ่บาดนี้
แม่นตำรวจบ่
ตำรวจไส ตำรวจมาจับเด็กน้อยกินอันเย็นแล้วฮะ บักหำบ่ย่านบ่ ฮะ
ตำรวจมาจับของไผ
จับคนกินเย็น กินน้ำแข็งหลาย ตำรวจมาจับ
บ่แม่นตำรวจมาจับ
ฮะ
บ่แม่นตำรวจมาจับ
จับไผ
บ่แม่นตำรวจมาจับ
บ่ให้ตำรวจมาจับ
เออ
บักหำย่านบ่
เออ
เอ้ย คันบักหำบ่กินเย็นตำรวจก็บ่มาจับแล้ว
หมู่อิ่มแล้วน้ำแข็ง
เออ ดีดีดี ตำรวจบ่มาแล้วซั่นนะ ลุงสิบอกบ่ให้ตำรวจมาเด้อ
เขาอิ่มคือกันดอก
โดย
หมู่เอามีดผ่าตำรวจ
โอ้ย ตำรวจก็บ่ย่านแล้ว ตำรวจเขาก็มากุมเอาบักหำโลดแล้ว บักหำแล่นบ่หันซะ เออ
ทหารมาจับตำรวจ
โอ้ย ตำรวจก็บ่ย่านกันเด้ ทหารน่ะ
ต้องแม่นนุ่งเสื้ออายุ 20 ปี
เด็กน้อยหลายๆ เลย
ฮะ
โอ้ย เด็กน้อยหลายๆ เขาฮู้
เด็กน้อยหลายๆ เอาไปไถ
ฮู้คือกันกับเต้เด็กน้อยหลาย
เออ พากันปูลงลูก ปูลง อย่าตั้งนั่นน่ะติเลย หาเฮ็ดเฮือน หาเฮ็ดเฮือนซั่นน่ะ เข้าไปบักหำก็เข้าไปนำอ้ายนะ เข้าไปในแว็กหน่อย เออ ลุงสิ
อ้อมโตเขา
อ้อมโตเขาบัดนี้ เออ นั่งลงบัดนี้ ตำรวจจั่งบ่ฮู้จับบัดนี้ เออ แน่ ตำรวจบ่มาแล้วบัดนี้ ตำรวจบ่เห็นแล้วบัดนี้ <laughs> น่า ตำรวจสิมาเอาแล้วบัดนี้ นั่น ออกมาแล้วบัดนี้
พุ่น
ฮะ
กูเตะกระถัง
เอาบ่ว่ากูติลูก น้องเต้
น้องเต้เตะกระถัง
โดย ไผสิ
ตำรวจ
โดย โดย
เตะมันเป็นอะไร
เตะเขาก็เจ็บเลย เตะตำรวจ <laughs> เว้าไปตามภาษาเด็กพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ บักคำ บักหำบ่กินเย็นตำรวจก็บ่มาจับดอก นั่น
เอามา เอากูเตะกระถัง
น้องอาเต้แต่ว่า โอ้ย มันก็แตกเลย ฮะ
ตำรวจตายเบิดแล้ว
ฮะ
ผู้เตะอีก
โอ้ย อย่าดื้อ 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 ดื้อนะตำรวจ โอ้ย ตำรวจสิมาเอาเด้อ คันดื้อแนวนี้น่ะ
หึ
โอ้
เสียงตำรวจเท่เบิด
ว้า
เสียงตำรวจเท่เบิด
เสียงตำรวจเท่
เออ
โดย แต่ว่าคันบ่โดยตำรวจก็สิมาจับอีกนี่
เสียงตำรวจเป็นอะไร เอ้า
เอา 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 เอา
เสียงตำรวจ
อยากกิน
อย่าแล้ว
เขาอยากกิน
ไอ้แว็กก็อย่าแล้ว ไอ้แว็ก อาเต้ได้อย่าแล้วบ่ โอ้ อย่าแล้ว บ่คำย่านตำรวจมาจับบ่
เออ
โอ้ เก่ง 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 เก่งซั่นน่ะ ฮะ
ตับตีโกวาโคทีที่มีทีมวิทา ตับต้นตาย
โอ้ย ตับโกโกวานะบ่ ร้องดู ร้องเพลงโกโกวาให้ลุงฟังดู
แต่เขายิงคนจริงนั่นได้ดีดีตา ปุ้ง
เออ พูด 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 อ่ะ ร้องใหม่ ร้องใหม่ โกโกวา ร้องให้ลุงฟังดู ร้องเพลงโกโกวาพี่น้อง ตำรวจก็ย้าน โกโกวาก็ร้องบาดนี้ บ่มาดอกตำรวจก็เด้ เขาบ่มาจับดอก บางครั้งบ่ได้กินน้ำแข็งเขาก็บ่มาจับเลย
เขากูด้านตีโกวา
เออ เออ ร้องดู ร้องกับไอ้แว็กดู โกโกวาน่ะ
ตีโกวาโคทีที่มีตีมีตา
โกโกวา
แม่เขากูด้านบา
ฮะ
เขากูด้านตีโกวาวา
โอ้ย
ย่านเต้ร้องเด้
เออ
เขากูด้านเต้ร้อง
เขาย้าน อาเต้น่ะใหญ่ อาเต้น่ะ อาเต้นักเลง ตำรวจก็ย้านคือกัน
ไอ้เต้เตะได้บ่
ได้
ไอ้เต้เตะได้
ฮะ
เต้
เฮาเด้
ได้คือกันลูก ผู้นั่งนำอาเต้บ่ลูกไว้
ไอ้แว็กเตะบ่ได้
โดย พี่น้อง ก็มาฮอดนี่ก็สมมาพอควรแล้วพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน ครับ พบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากอาป้าลุง FC ทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศ ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน กราบสบายดีพี่น้อง โดย